สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการทำ Stock Inventory นะครับหรือ Stock สินค้าคงคลังนั่นเองนะครับ วิธีการจะยากจะง่ายยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยครับไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ น้องๆสามารถไปดาวน์โหลดไฟล์นี้กันได้ที่ description ทางด้านล่างนะครับ ที่มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ สามารถดาวน์โหลดกันได้ฟรีๆเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องของการทำตัวสต็อกสินค้านะครับ ตัวสต็อกสินค้านะครับหลักๆจะประกอบไปด้วย 4 ส่วนนะครับ ก็คือยอดยกมานะครับ ยอดซื้อนะครับ แล้วก็ยอดขายนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นยอดคงเหลือนะครับ ทั้ง 4 ส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หากเราจะเริ่ม implement ตัวระบบสต็อกคลังสินค้าขึ้นมานะครับ เราจะต้องมีการทำยอดยกมานะครับ ตัวเลขยอดยกมาเราสามารถเอามาได้จากไหนนะครับ ก็ใช้จากการนับสต็อกจริงเลยครับ เรามี list รายการสินค้าของเราอยู่ด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็เอา list รายการสินค้านะครับ ไปเดินนับสต็อกที่อยู่ในร้านของเรานะครับ แล้วก็เอามาหยอดใส่นะครับ อันนี้จะเป็นจำนวนชิ้นนะครับ ว่าสินค้าแต่ละรายการมีอยู่กี่ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่องต่อมานะครับ ช่องของการซื้อนะครับ ช่องของการซื้อคืออะไร ในกรณีที่สินค้าของเราหมดนะครับ เราไปแมคโครหรือโลตัสนะครับ เราก็ไปซื้อสินค้ากลับมาขายที่ร้านเรานะครับ ก็คือการเติมสินค้านั่นเองนะครับ สมมุติว่านะครับรายการยาสระผมโดฟที่มีการเติมสินค้าไปทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ เราก็เอาตัวเลขมาใส่อย่างเงี้ยครับ เรามีซื้ออะไรอีกครับ มีซื้อสบู่ลักมาอีก 12 ก้อนนะครับ ก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาการขายนะครับ การขายมาจากไหนนะครับสมมุติว่าเรามีการขายสินค้าทั้งวันนะครับ เราก็จะจดนะครับ จดว่าสินค้าที่เราขายไปในวันนี้เราขายอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็พอครบสิ้นวันแล้วก็เอาตัวเลขที่เราจดไว้นะครับ มาหยอดใส่เลยครับ วันนี้เราขายยาสระผมโดฟไปทั้งหมด 15 ขวดนะครับ เราขายตัวสบู่ลักไปทั้งหมด 30 ก้อนนะครับ ทีนี้ช่องต่อมาในช่องของยอดคงเหลือนะครับ ช่องคงเหลือเนี่ยจริงๆก็คือยอดที่ยกมาถูกไหมครับ บวกด้วยยอดที่ซื้อเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ลบด้วยยอดขายนะครับ ก็จะเป็นสินค้าคงเหลือนะครับ คือถ้าดูตามนี้นะครับ สินค้าเรายกมาที่ 22 ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่ 10 ชิ้นนะครับ เป็น 32 ชิ้นนะครับ แล้วก็ขายออกไป 15 ชิ้นทำให้ยอดคงเหลือของร้านเราก็เหลือ 17 ชิ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราทำสูตรตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ลากสูตรลงมาเลยครับ ลากลงไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายของเรานะครับอย่างพี่ตรงนี้พี่มีไว้ 40 บรรทัดนะครับ ก็จะลากเผื่อลงมารอไว้นะครับต่อมาทีนี้ในส่วนของ สินค้านะครับ การทำสต็อกสินค้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ 4 ส่วนหลักๆที่เป็น basic นะครับ ซึ่งหากเราต้องการบริหารสินค้าด้วยนะครับ พี่แนะนำว่านะครับควรจะมีจุดการสั่งซื้อนะครับ หรือเรียกง่ายๆนะครับ minimum stock นะครับ พี่ใส่ minimum stock ไว้ตรงนี้นะครับ minimum stock ก็คือจำนวนสินค้าน้อยที่สุดนะครับ ที่เรายอมให้มีอยู่ในร้านนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เรื่องของการเสียโอกาสในการขายนั่นเองนะครับ พี่สมมุติละกันนะครับ พี่จะตั้งเป็นอย่างละ10 ชิ้นเลยครับ ทุกอันนะครับ พี่จะตั้งไว้อย่างละ10 ชิ้นนะครับอันนี้พี่ใส่ตัวเลขเกินมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ สินค้ารายการไหนนะครับที่เราขายดีเราอาจจะเพิ่มนะครับ อย่างเช่น finger สีแดงนะครับ ปกติเราขายได้วันละ 12 ชิ้นนะครับ พี่ก็เผื่อไปเลยครับ ยอดขั้นต่ำควรจะมี 24 ชิ้นนะครับ ให้พอขายในแต่ละวันนะครับ สินค้าที่ขายดีนะครับ ก็จะมีตัว Fisherman Friend นะครับ Fisherman Friend พี่ก็จะขึ้นให้เป็น 30 ชิ้นนะครับ เพื่อให้สินค้ามีเพียงพอต่อการขายนะครับ พี่ก็เลยจะกำหนด minimum stock ให้เป็น 30 ชิ้นนะครับ มีอะไรครับที่ขายดีซุปเปอร์กาแฟครับซุปเปอร์กาแฟ ขายดีมากนะครับ ก็พี่จะกำหนด minimum stock ไว้ที่ 100 ชิ้นนะครับ ดังนั้นถ้าสต็อกมาแตะ 100 ชิ้นเมื่อไหร่นะครับ พี่ต้องการให้มี remark ขึ้นตรงนี้ครับ มีการ alert ให้พี่หน่อยว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยถึง minimum stock แล้วนะครับ ก็เราจะใช้วิธีการใช้สูตรนะครับ เท่ากับ if ครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ ไอ้เจ้าสต็อกคงเหลือเนี่ยครับ มันน้อยกว่านะครับ ยอด minimum stock นะครับ เราก็จะใส่ลูกน้ำนะครับ ถ้าต่ำกว่า minimum stock พี่จะให้ขึ้นคำว่าซื้อแล้วกันนะครับ ซื้อนะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูปิดนะครับ เสร็จแล้วลูกน้ำแต่ถ้าไม่ได้ต่ำกว่า minimum stock นะครับ พี่จะให้เท่ากับฟันหนู 2 อันนะครับ ความหมายของมันคือให้เป็นค่าว่างปกตินะครับ เสร็จแล้วพี่ enter นะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ พี่ลากสูตรยาวลงมาเลยครับ จนถึงบรรทัดสุดท้ายแบบนี้นะครับ จะสังเกตนะครับ ตัวไหนที่สต็อกนะครับ คงเหลือต่ำกว่า minimum stock นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ว่าซื้อนะครับ จะเป็นตัวที่ช่วย alert เราได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งพอเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ เราก็ต้องบอกพนักงานในร้านนะครับ ว่าให้ไปซื้อสินค้ามาเพิ่มนะครับ อย่างสบู่ลักตอนนี้เหลือ 9 ก้อนน้อยเกินไปแล้วนะครับ ให้ไปซื้อมาเพิ่มอีก 40 ก้อนนะครับ มีอะไรต่ำอีกครับ มีตัวนี้ครับ Fisherman Friend นะครับ ตอนนี้สต็อกต่ำนะครับ เหลือแค่ 22 ห่อนะครับ minimum อยู่ที่ 30 ดังนั้นเราไปซื้อมากล่องหนึ่งเลยครับ 30 ห่อครับ ซุปเปอร์กาแฟนะครับ เรากำหนด minimum ไว้ที่ 100 นะครับ แต่ว่าสต็อกยกมานะครับ มีแค่ 15 ตอนนี้ก็เหลือ 15 นะครับ สต็อกต่ำมากนะครับ ดังนั้นซื้อมาเลยครับ 1 ลังครับ 500 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการทำงานกับตัวสต็อกสินค้านะครับ ส่วนยอดขายนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าในระหว่างวันนะครับ เรามีการขายอะไรแล้วก็จดจดจดไว้นะครับ เสร็จแล้วพอสิ้นวันนะครับ แล้วก็มาหยอดลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มานั่งหยอดรายการที่เราขายลงไปนะครับ ช่วงสิ้นวันเพื่อทำการบริหารสต็อกสินค้านะครับ หลังจากเราหยอดยอดขายประจำวันไปแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นสต็อกคงเหลือนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีบางอย่างนะครับที่สต็อกต่ำกว่าจุดที่จะต้องสั่งซื้อนะครับ เราก็จะสามารถแจ้งนะครับให้ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปซื้อสินค้าตัวนี้มาเพิ่มในร้านเราให้ได้นะครับ สมมติพี่ซื้ออันนี้เข้ามาอย่างละ10ก่อนนะครับเพื่อกำจัดนะครับในส่วนของตัวที่มี alert ขึ้นมาว่าสต็อกต่ำจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อสิ้นวันนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสต็อกสิ้นวันตรงนี้คือสต็อกยกไปนะครับคำว่ายกไปคือสต็อกณสิ้นวันที่1นะครับมันจะกลายเป็นยอดยกมาของสต็อกวันที่2นะครับน้องๆนึกภาพออกใช่ไหมครับ พี่ก็ใช้วิธีการคลุมเลยครับ เสร็จแล้ว Ctrl C นะครับแล้วพี่ก็มาคลิกขวาครับ แล้วก็ Ctrl V Paste Special ลงไปตรงนี้นะครับ พอ Ctrl เสร็จแล้วนะครับ พี่ลบในส่วนของยอดซื้อกับยอดขายประจำวันออก แบบนี้นะครับ แล้วกด delete เราก็จะได้สต็อกนะครับสำหรับการทำงานในวันถัดไปนะครับ หากมีการซื้อการขายนะครับ เราก็มานั่งพิมพ์ใส่ไปเลยครับ เหมือนกับที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพียงแต่ว่าในชีวิตจริงนะครับ เวลาเราขายสินค้าเนี่ยเราจะมานั่งจดว่าเราขายอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างลำบากนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะสอนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขั้น Advanced ขึ้นมาจากขั้น Basic เมื่อสักครู่นะครับ คือพี่ต้องการให้ยอดขายตรงนี้ครับ มันขึ้นอัตโนมัติเลยครับ ทันทีแบบเรียลไทม์ที่มีการขายเลยนะครับ เราจะทำได้ยังไงนะครับเรามาที่ในส่วนของ Billing นะครับ สมมุติว่านะครับเรามีการขายสินค้านะครับเดี๋ยวพี่ มีลูกค้านะครับ ถือสินค้ามาทั้งหมดจำนวน 4 ชิ้นนะครับ เอามาวางกองไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ สแกนครับ สแกนบาร์ขายเข้าไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ยอดรวมนะครับ ว่าสิ่งที่ลูกค้าซื้อไปก็คือ 37 บาทนะครับ แล้วลูกค้าจ่ายเป็นแบงค์100นะครับ เงินทอนก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นจำนวน 63 บาท คือเงินที่เราจะต้องทอนลูกค้าไป ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ พี่ต้องการจะกดปุ่มอะไรสักปุ่มหนึ่งนะครับ ที่เรากดเสร็จแล้วเนี่ย ให้มันเอายอดตรงนี้นะครับจำนวนที่เราขายสินค้าไปนะครับ เอามาใส่ที่ตรงนี้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจดบันทึกนะครับ ก็วิธีการนะครับเราจะต้องทำมาโครนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เรียนในส่วนของมาโครนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางด้านบนด้านนี้นะครับ ลองคลิกดูกันได้นะครับทีนี้ในส่วนของมาโครเราจะต้องเริ่มยังไงนะครับ เราเข้าที่ไฟล์นะครับ แล้วมาที่ Save As นะครับเอาไว้ที่ Desktop ก่อนแล้วกันนะครับ พี่จะตั้งชื่อไฟล์นี้นะครับว่า Stock Daily นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างนามสกุลตัวนี้คือสำคัญครับ จะเห็นว่าปัจจุบันยังเป็น XLSX อยู่นะครับ พี่จะเปลี่ยนเป็น XLSM นะครับ มันจะชื่อว่า Excel Macro Enable Workbook นะครับ เสร็จแล้วกด Save นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีการ เปลี่ยนชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากไฟล์เดิมนะครับ เป็นไฟล์ใหม่ที่ชื่อว่า Stock Daily นะครับ นามสกุล XLSM ตัวนี้คือตัวที่สำคัญนะครับ นามสกุลที่ใช้มาโครจะต้องเป็น XLSM เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเข้าที่ Insert ครับ สร้างปุ่มอะไรมาก็ได้ครับ สักปุ่มหนึ่งครับ แล้วตั้งชื่อมันสักหน่อยครับพี่จะใส่เซลล์ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดแต่งนะครับให้ดูสวยงาม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอเราได้ปุ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำตัวมาโครแล้วนะครับ วิธีการทำมาโครนะครับ โดยหลักการนะครับ พี่ต้องการจะ sum if นะครับ sum if เอามาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ sum if ว่าในหน้านี้ครับ มีการขายสินค้าอะไรไปบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วให้มันมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในช่องของการขายแบบอัตโนมัตินะครับโดยหลักการนะครับ ทีนี้วิธีการทำเราเข้าที่ view นะครับ แล้วมาที่ macro record macro นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อให้มันครับ เป็น sale ครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับจะต้องเป็น this workbook นะครับ this workbook เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีคีย์ลัดนะครับ เราสามารถสร้างปุ่มคีย์ลัดได้ด้วยนะครับพี่สมมุติว่าพี่อยากจะสร้างปุ่ม Ctrl และ Q นะครับ ตรงนี้จะมีความหมายว่าถ้าเรากด Ctrl Q นะครับ จะมีค่าเท่ากับการกดปุ่มนะครับแล้วพี่ก็กดโอเค สังเกตนะครับ พอพี่กดโอเคแล้วนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมขึ้นตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนี่คือตัวที่บ่งบอกเราว่าตอนนี้มาโครกำลังทำงานอยู่นะครับ เราก็เริ่มทำมาโครได้เลยครับ ทุกอย่างที่เราคลิกลงไปใน Excel นะครับ จะเป็นการบันทึกทั้งหมดนะครับพี่มาที่ช่องนะครับที่พี่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ แล้วพี่ต้องการจะทำ sum if นะครับ พี่ก็มาที่ sum if ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเรียนในส่วนของ sum if นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทางด้านบนขวาเหมือนเดิมเลยนะครับ ลองไปฝึกทำกันได้นะครับ แล้วพี่ก็จะมาคลิกที่ criteria ตรงนี้นะครับ ส่วนของ sum range นะครับ พี่ก็จะมาคลุมนะครับ ในส่วนของที่เป็นจำนวน แล้วก็กด F4 ครับ กดโอเคนะครับ แล้วพี่ก็จะลากสูตรนี้ครับ ลากยาวไปเลยครับ จนถึงบรรทัดสุดท้ายของพี่นะครับ สังเกตนะครับ ในส่วนรายการที่มีการขายสินค้านะครับ ก็จะมีสบู่ลักนะครับ มีเกนนี่นะครับ สีน้ำตาล เกนนี่สีชมพูนะครับ แล้วก็มอคิดสีแดงนะครับ คือ 4 รายการนี้คือสิ่งที่เรายิงบาร์โค้ดเข้าไปนะครับ จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่พี่ต้องการต่อมาก็คือพี่ต้องการให้เอายอดขายเดิมนะครับ ยอดขายเดิมคือช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วบวกด้วยยอดขายใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แล้วกด enter ครับ แล้วพี่ก็จะ copy เหมือนเดิมครับ คลุมลากลงไปให้หมดเลยนะครับ อย่างนี้เสร็จแล้วก็ copy ครับ คลุมทั้งหมดครับ Ctrl C แล้วก็มาคลิกขวานะครับ ในช่องของยอดขายแล้วก็ paste special value ลงไปนะครับ แล้วพี่ก็จะลบตรงนี้ออกทั้งหมดนะครับ จะสังเกตว่ายอดขายตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ มาอยู่ในช่องของขายเรียบร้อยนะครับในช่องของหน้าสต็อกก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาหน้าบิล หลังจากที่เราทำการขายเสร็จแล้วนะครับ มีการลงสต็อกเสร็จแล้วนะครับ พี่ต้องการให้เคลียร์ในส่วนของยอดเงินที่ลูกค้าจ่ายนะครับ ออกไป เสร็จแล้วก็ในส่วนของบาร์โค้ดนะครับ พี่เอาออกด้วยครับ แล้วก็เอา cursor มาตั้งไว้ที่ A2 นะครับ ให้พร้อมกับการยิงครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ แค่นี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็จะได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ macro นะครับ แล้วก็ stop recording ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เรามาคลิกขวาในส่วนของปุ่มนะครับ แล้วก็มาที่ assign macro นะครับ แล้วก็มาที่ cell นะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราเอา cursor มาชี้ในช่องของกล่องที่เราสร้างไว้นะครับ ตัว cursor จะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้กล่องนี้นะครับกำลังใช้ macro อยู่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ สมมุติมีลูกค้าครับมาซื้อสินค้า 3 ชิ้นนะครับ ลูกค้าเอาสินค้ามาวางหน้าเคาน์เตอร์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือสแกน สินค้าที่ลูกค้าซื้อมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่จำนวนเงินลูกค้าจ่ายเงินมา 200 นะครับ หลังจากเราทอนเงินให้ลูกค้า 67 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มากดเซลล์ได้เลยครับ แล้วก็เอาสินค้าใส่ถุงให้ลูกค้าไปนะครับต่อมา จำนวน 4 ชิ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราสแกนบาร์โค้ดครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะคลิกนะครับในปุ่มของเซลล์ก็ได้นะครับ หรือเมื่อกี้เราทำ Ctrl Q ไว้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด Q ครับ ตัว Excel ก็จะทำการคำนวณให้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เอาพวกนี้นะครับ ใส่ถุงให้ลูกค้าไปนะครับเอาลูกค้าเจ้าใหม่มานะครับ ซื้อสินค้า 1 ชิ้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปเหมือนกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าจ่ายเงินเป็นเงิน 400 บาทนะครับ ก็ทอนลูกค้าไป 1 บาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเซลล์เรียบร้อยนะครับ เอาสินค้าใส่ถุงให้ลูกค้าไปนะครับ ก็จะวนลูปประมาณนี้นะครับ ชีวิตจริงเราก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้ตัวเลขหลังจากที่เรากดตัวนี้แล้วนะครับ มันหายไปไหนนะครับ มันมาอยู่หน้านี้ครับ นี่คือยอดขายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ที่เราสแกนไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะสแกนลงมาเรื่อยๆ แบบนี้เลยครับ ซึ่งเราสามารถเช็คสต็อกได้แบบเรียลไทม์นะครับ เวลาว่างๆ เราจะเห็นว่าสต็อกบางตัวเนี่ยเริ่มต่ำแล้วนะครับ เราอาจจะให้นะครับลูกน้องหรือว่าคนที่บ้านนะครับ ออกไปซื้อมาเติมที่ร้านเราได้ก่อนเลยนะครับ สมมติตรงนี้เกนนี่สีน้ำตาลนะครับโลตัสอยู่ใกล้บ้านมากเลยนะครับ เราไปซื้อเพิ่มมาก่อนเลย 12 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะเลิกเรียนแล้วนะครับ ยาสระผมก๊กเลี้ยงนะครับ อันนี้ซื้อมาไว้ก่อนเลยนะครับ โหลหนึ่งนะครับ เพื่อจัดการเรื่องของตัว minimum stock นะครับอ่ะ ก็สมมุตินะครับ เรายิงสินค้าขายไปจนจบสิ้นวันแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ เหมือนที่บอกเมื่อสักครู่เลยนะครับ เราก็ทำการ Copy ครับ ยอดคงเหลือของสินค้าวันนี้นะครับ เอามาเป็นสินค้ายกมาของวันถัดไปนะครับ เพื่อเตรียมการขายในวันถัดไปนั่นเองนะครับ แล้วเราก็เคลียร์นะครับ ในส่วนของยอดซื้อยอดขาย ของวันนี้ออกนะครับ ก็จะเท่ากับไฟล์นี้นะครับ จะสามารถเตรียมไว้สำหรับใช้งานวันรุ่งขึ้นได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับที่จะแชร์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ basic นะครับ ในเรื่องของการทำสต็อกสินค้านะครับ จะต้องมีเรื่องของการยกมานะครับ ซื้อขายแล้วก็คงเหลือนะครับ 4 ช่องนี่คือ basic นะครับ แล้วก็ส่วนที่เราจะต้องทำนะครับ ควรจะต้องทำก็คือควรจะต้องมี minimum stock นะครับ เพื่อให้ alert การสั่งซื้อป้องกันการสูญเสียโอกาสในการขายนะครับ แล้วก็ขั้น Advanced นะครับ ก็คือเราไม่ต้องมานั่งจดนะครับ ไม่ต้องมานั่งจดว่าเรามีขายอะไรไปบ้างนะครับ เราก็มายิงตรงนี้เลยครับ แล้วก็สร้างปุ่มมาโครขึ้นมา 1 ปุ่มนะครับ ก็จะสามารถที่จะบันทึกยอดการขายได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่มีโอกาสพี่จะทำในขั้นของ Expert ให้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นลักษณะของการทำสต็อกวันต่อวันไม่มีการเก็บ record นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บ record ด้วยนะครับ ว่าวันที่ 1 เราขายอะไรไปบ้างนะครับ ขายได้จำนวนเงินเท่าไหร่เป็นกำไรเท่าไหร่นะครับ วันที่2นะครับเท่าไหร่วันที่ 3 เท่าไหร่วันที่ 4 เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของการทำสต็อกสินค้านะครับ ซึ่งจะซับซ้อนกว่านี้พอสมควรนะครับ เอาไว้เราเก่งๆกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหากน้องๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ แชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกัน สวัสดีครับ